เขาก็เลยขอความเมตตาขอโทษพี่ผิดไปแล้ว มันก็ใจร้ายแหละ วันนี้รู้สึกแย่มากเขาเอาลูกชายมาด้วย คือมันทางตันแล้ว ก็อยากให้เขาไปชดใช้กรรม ลิลลี่ไม่เคยปล่อยให้ไอ้อีตัวไหน หนีรอดพ้นกฎแห่งกรรมได้ เงินอยากได้ก็เอาไป ไม้จับหนีได้ก็หนีไป แต่พวกมึงไม่มีวันหนีกูได้จำเอาไว้
อืม
4-5 ปีก่อน หนูก็ได้มีโอกาสไปประกวดเวที
เวทีหนึ่ง
หนึ่งเป็นเวทีมิสซิสแกนนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ได้ประกวดกับนางงามคนนี้ด้วย เป็นรุ่นพี่นางงามที่หนูเคยแจ้งนะคะไปว่ามีรุ่นพี่นางงามโกงเงินหนูถูกไหมคะ
อืม นางงามโกงอืม
แล้ววันนี้ก็ จนกระทั่งเราก็ให้โอกาสมาเรื่อยเลยค่ะ เขาก็โกงเงินหนูไป4 ล้านบาท
อืม
ค่ะ แล้วก็โดยเซ็นเช็คค้ำประกันให้หนู
อืม
แล้วก็เขายืมเงินไปเพื่อที่จะเอาเงินไปทำเขาเรียกอะไร จัดงานรับรางวัล
อ่าของเขา
เขาแจ้งหนูแบบนั้น เขาบอกว่าเมื่อจัดงานรับรางวัลเสร็จเนี่ย เขาจะคืนเงินหนู
อืม
จากนั้นมาเขาก็ไม่เคยคืนเงินหนูแล้วก็ขาดการติดต่อกับหนูเลย
อืม อืม
คือแบบว่าไม่ขาดการติดต่อเลยจนหนูก็เลยต้อง ให้ทนายฟ้องเขา
อืม
พอฟ้องเขาเขาก็ มาที่ศาล
อืม
เขาก็ไม่จ่าย
อืม
แล้วก็โกหกศาลด้วย โกหกหนูด้วย
อืม อืม
จนกระทั่ง ศาลก็เลยออกหมายจับ เมื่อวันที่เท่าไหร่นะ เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
อืม
ทีนี้ เมื่อวานก่อนเขาได้ส่งสติกเกอร์มาหาหนู
หลังจากที่หายไปนานมาก
หลังจากที่หายไป 4-5 ปีอะค่ะ
4 ปีเลยเหรอ 4-5 ปี
ค่ะ ใช่ หลังจากที่หายไปประมาณ 4 ปี
อืม
แล้วเขาก็ส่งสติกเกอร์มา แล้วหนูก็
อืม
ส่งข้อความกลับไปว่า พี่ส่งมาหาหนูทำไม เราไม่ได้คุยกันตั้งนานแล้ว ทำไมจะต้องส่งมาเพื่ออะไรอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
เขาก็เลยขอความเมตตาว่า น้องเลิฟ คือแบบน้องเลิฟ พี่ขอโทษ พี่ผิดไปแล้วอย่างเงี้ยพี่สำนึกผิดแล้ว
อืม
อย่าทำอะไรพี่เลยให้โอกาสพี่หน่อยนะอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วทีนี้เขาก็เสนอเงินมาให้หนู200,000 บาท แต่หนูก็ไม่เชื่อหรอก
อืม อืม
ไม่เชื่อเขา เพราะว่าเขาพูดโกหกตลอด
อืม
ก็เสนอเงินมาให้หนู200,000 บาท แล้วก็บอกว่าจะผ่อนจ่ายชำระทุกเดือนเดือนละ100,000 บาท โดยการเซ็นสัญญาใหม่อีกรอบนึง
อืม อืม อืม
หนูก็บอกว่าถ้าพี่มีเงิน พี่ก็เอาเงินมาให้หนูเห็น
อืม
แล้วก็มาคุยกันที่คอนโด
อืม
แต่ตัวหนูอ่ะไม่เชื่อเขาอยู่แล้วลี่ก็เลยขอความเมตตากับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม อืมอืม
ว่าเรามีหมายจับตรงนี้แล้วก็ขอให้พี่เขามา
อืม ช่วยดูตรงนี้อืมอืม
ไปช่วยเหลือ หนูก็ได้นัดหมาย คนที่ฉ้อโกงหนูมาที่คอนโดจากนั้นแล้ว
อืม
จะพูดว่าใจร้ายไหม <laughs> ก็ มันก็ใจร้ายแหละ แต่ว่า
ที่ผ่านมาเราใจดีมาตลอด
ที่ผ่านมาเราใจดีมาตลอด แต่ถ้าลี่ไม่ใจร้ายแบบนี้
ก็จะโดนหลอกเอง <laughs> เจ็บเอง
ไม่เหตุผลที่ทำไมหนูถึงต้องทำแบบนี้ จริงๆแล้วเพื่อตัวเขาด้วย
อืม
ถึงแม้ว่ามันจะร้ายกาจแต่ก็อยากให้เขาไปชดใช้กรรมที่เขาทำเอาไว้ เมื่อเขาได้รับกรรมของเขาในคุกแล้วอ่ะ บางทีเมื่อเขาได้มีโอกาสออกมาใหม่
จะเปลี่ยน
เขาอาจจะไม่ทำอีกก็ได้ ถึงแม้มีโอกาสทำเขาอาจจะยับยั้งชั่งใจได้มันจะทำให้เขาเป็นคนดีขึ้น
อืม อืม
นั่นคือเหตุผลที่หนูอยากให้คนที่ ทำไม่ดีได้รับผลของการกระทำของตัวเองนี่คือเหตุผลหลักๆ
อืม
เรื่องเงินหนูไม่ซีเรียส
อืม
ได้หนูก็เอา ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าหนูชินแล้ว
อืม เพราะที่ผ่านมาปล่อยไปแล้ว4 ล้าน 5ปี
มันชินจนแบบ มันชินจนมันแบบ มันมีความสุขไปแล้ว ชินจนมันมีความสุขอะวันนี้รู้สึก
อืม อืม
แย่มาก เขาเอาลูกชายมาด้วย แล้ว
อืม
คือเราก็เป็นคนที่มีลูกอะ
อืมมีลูกอืม
เราเป็นคนมีลูก เรารู้สึกสงสารทั้งตัวเขาและลูกของเขา หนูก็พูดกับเขานะว่าลูกชายพี่เดี๋ยวหนูดูแลให้ก็ได้
อืม
หนูก็รู้สึกผิดจริงๆพี่ขอโทษจริงๆ
อืม
พี่ต้องทำแบบนี้ เพราะว่า แม่ของน้องอะทำไม่ดีกับพี่แล้วก็หลายๆคน
อืม
การที่แม่ของน้องโดนจับไป วันหนึ่งถ้าแม่น้องออกมา แม่ของน้องจะเป็นคนที่ดีขึ้น
อืม
เกลียดพี่ก็เกลียดได้ พี่ยอมรับ เพราะว่า พี่ก็เป็นต้นเหตุทำให้แม่ของน้องต้องเป็นแบบนี้ แต่ พี่ก็หวังว่าน้องจะเข้มแข็งมากขึ้น คือตอนนี้ก็คือมันทางตันแล้วค่ะ
อืม
มันก็มีหมายจับแล้วด้วย
อืม
แล้วตัวเขาก็ไม่ได้มีเงินประกันตัว มันจะต้องใช้เงินประกันตัวหลากหลายแสน
อืม
เขาก็ได้คืนเงินหนูมาแล้ว200,000
อืม
หนูได้รับแค่200,000 บาทนั่นแหละ แล้วเขาก็จะมาขอให้หนูไปประกันตัวเขาในอีกหลายๆแสนซึ่ง
เป็นแสน
หนูทำไม่ได้ อยากจะฝากถึงคนที่ติดหมายจับหนูลิลลี่ ไม่ว่าพวกคุณจะอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้ ก็ขอให้พวกคุณใช้ชีวิตให้มันมีความสุขละกัน แต่ ลี่มั่นใจว่าพวกคุณไม่รอด กฎแห่งกรรมหรอก มันผู้ใดที่ทำไม่ดีเอาไว้ มันผู้นั้นจะได้รับผลการกระทำของตัวเอง ในเมื่อคุณเป็นคนสร้างกรรมและสร้างถูกคนด้วยค่ะ ลิลลี่เป็นคนยอมรับชะตากรรมของตัวเอง แต่ลิลลี่ไม่เคยปล่อยให้ไอ้อีตัวไหน หนีรอดพ้นกฎแห่งกรรมได้ เพราะ ลิลลี่ศรัทธาพระพุทธเจ้า และลิลลี่ก็ศรัทธาพ่อพญายมราชนะคะ เพราะฉะนั้น มองหน้าลี่ไว้ให้ดี เงินอยากได้ก็เอาไป ไม้จับหนีได้ก็หนีไป แต่พวกมึงไม่มีวันหนีกูได้จำเอาไว้
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ